ย้ายขึ้นมาเกี่ยวไร่ที่สองครับ หลังจากเมื่อกี้เกี่ยวแล้วไปแล้วไร่หนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นไร่ที่สองครับ ไร่ที่สองนี่ก็มีน้ำคือกันครับ เพราะว่าฝนฝนยังตกอยู่ครับ แต่ก็เกี่ยวได้ปกติครับ ดินบ่ล่ม รถเกี่ยวบ่ติดครับ บ่มีปัญหาครับ เกี่ยวได้สบายๆเลย มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ เกี่ยวเลาะไปข้างนั่นครับ วนไปเรื่อยๆครับ นาสี่เหลี่ยม วนมาข้างนี้แหละครับบัดนี้ อยู่ตรงข้ามกับผมนี่แหละครับ อยู่คนละฝั่งกัน เลาะเบิ่งรถไปนำกันนี่แหละครับ ฤดูกาลเก็บเกี่ยว หรือว่าฤดูกาลเกี่ยวข้าวนี่ก็ พามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเนาะครับเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปครับ มีนาก็ได้เฮ็ดนาครับ ข้าวทางนั้นก็ยังเขียวอยู่เด้อครับ
บ่เป็นตาใต้เนาะ นกกินเบิดเนาะ
เจ้าของเจ้าของเพิ่นว่ามีแต่นกมากินครับนี่ ข้าวแก่ก่อนนกก็มากินครับ นกกินหลายครับ เพราะว่าข้าวแก่ก่อนหมู่นกก็มากินครับ มารุมกิน เบิดไปหลายเติบอยู่ครับเพิ่นว่า เอ้า จำเป็นแล้วครับ ธรรมชาติเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ เกี่ยวต้อมเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ เกี่ยวบ่โดนเนาะครับไร่หนึ่ง คราวเดียวก็แล้วล่ะครับไร่หนึ่ง วนมาอีกจักสองสามเที่ยวก็ แล้วล่ะครับนี่ เพราะว่า นาก็ไร่บ่ใหญ่ปานใดครับ ข้าวก็พอดีเกี่ยวอยู่เดะครับ บ่บ่สูงแล้วก็บ่ต่ำเกินไปครับ ส่ำนี้กำลังพอดีครับ กำลังเกี่ยวง่าย ต้นข้าวบ่สูงก็สิบ่ล้มครับ ต้นข้าวก็สิบ่ล้มครับ คราวเดียวครับนี่ใกล้เข้ามาแล้วครับนี่ เกี่ยวไปเที่ยวนี้ กลับลบมากะแล้วล่ะครับนี่ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับนี่ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับให้นี่